สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันต่อในเรื่องของขั้นตอนการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างประจำปี 2565 ซึ่งในคลิปนี้เรามาพูดคุยกันต่อในขั้นตอนที่ 14 ในขั้นตอนของการแจ้งการประเมินภาษี การแจ้งการประเมินภาษีเนี่ยมีแนวทางในการดำเนินการอย่างไร ข้อ 14.1 กรณีผู้เสียภาษี รายใดเนี่ยได้รับการยกเว้นมูลค่าฐานภาษี และไม่มีค่าภาษีที่ต้องเสีย ท้องถิ่นไม่ต้องส่งหนังสือแจ้งประเมินภาษีให้กับผู้เสียภาษีรายนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าผู้ ที่จะต้องเสียภาษีไม่ได้รับหนังสือแจ้งก็แสดงว่าเราเนี่ย ได้รับการยกเว้นไม่ต้องชำระภาษี และท้องถิ่นก็ไม่ต้องส่งหนังสือแจ้งไปด้วย ต่อมาในข้อ 14.2 ให้แจ้งการประเมินภาษีโดยส่งแบบประเมินภาษีพดส6ถึง8พร้อมทั้งคำอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับ การลดภาษีตามมาตรา 55 56 57 และการบรรเทาภาระภาษีตามมาตรา 97 ให้แก่ผู้เสียภาษี หรือผู้มีหน้าที่ชำระภาษีแทนผู้เสียภาษีตามมาตรา 47 ภายในเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี นะครับ ต่อมาในข้อ 14.3 เนี่ย การส่งหนังสือแจ้งประเมินภาษีให้เจ้าหน้าที่ส่งให้แก่ผู้เสียภาษี หรือผู้มีหน้าที่ชำระภาษีแทนผู้เสียภาษีตามมาตรา 47 โดยตรง หรือส่งทางไปรษณีย์ลงทะเบียนตอบรับ โดยให้ส่งณภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่หรือสถานที่ทำการของผู้เสียภาษีหรือผู้มีหน้าที่ชำระภาษีแทนผู้เสียภาษีตามมาตรา 47 ถ้าไม่พบผู้เสียภาษีหรือผู้มีหน้าที่ชำระภาษีแทนผู้เสียภาษีตามมาตรา 47 จะส่งให้แก่ผู้บรรลุนิติภาวะและอยู่ณภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่หรือสถานที่ทำการของผู้เสียภาษี หรือผู้มีหน้าที่ชำระภาษีแทนผู้เสียภาษีตามมาตรา 47 นั้นก็ได้ นะครับ ต่อมาในข้อ 14.4 เนี่ยหากไม่สามารถที่จะส่งหนังสือแจ้งการประเมินภาษีตามวิธีการในข้อ 14.3 ดังกล่าวได้เนี่ย ให้ใช้วิธีการปิดหนังสือในที่ที่เห็นได้ง่ายณภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่ หรือสถานที่ทำการของผู้เสียภาษีนั้น หรือผู้มีหน้าที่ชำระภาษีแทนผู้เสียภาษีตามมาตรา 47 หรือลงประกาศแจ้งความในหนังสือพิมพ์ เมื่อดำเนินการตามวิธีการและขั้นตอนดังกล่าวและล่วงพ้นไปไม่น้อยกว่า 7 วัน ให้ถือว่าผู้เสียภาษีหรือผู้มีหน้าที่ชำระภาษีแทนผู้เสียภาษีตามมาตรา 47 ได้รับหนังสือแจ้งการประเมินภาษีแล้วนะครับ ต่อมาในข้อ 14.5 กรณีที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างมีเจ้าของรวมหลายคน สามารถแจ้งประเมินภาษีไปยังเจ้าของรวมคนหนึ่งคนใด โดยระบุชื่อเจ้าของรวมคนอื่นไว้ในหนังสือแจ้งประเมินภาษีฉบับเดียวกัน เพื่อให้มาชำระภาษีแทนกันได้นะครับ ต่อมาข้อ 14.6 กรณีเจ้าของทรัพย์สินเนี่ยเสียชีวิต และไม่มีทายาทโดยธรรม ท้องถิ่นในฐานะเจ้าหนี้ผู้มีส่วนได้เสียที่จะต้องได้รับชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง มีสิทธิ์ที่จะร้องขอต่อศาลเพื่อขอให้จัดตั้งผู้จัดการมรดกตามมาตรา 1713 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ เพื่อที่ท้องถิ่นสามารถแจ้งการประเมินภาษีไปยังผู้จัดการมรดกได้ตามมาตรา 47 วงเล็บ 1 แห่งพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง พุทธศักราช 2562 ข้อ 14.7 กรณีเจ้าของทรัพย์สินเนี่ยเป็นบุคคลล้มละลาย ให้แจ้งการประเมินไปยังเจ้าของทรัพย์สิน และส่งหนังสือแจ้งการประเมินดังกล่าวเนี่ยให้เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ ในฐานะผู้มีอำนาจจัดการทรัพย์สิน เพื่อให้นำเงินจากกองทรัพย์สินในคดีล้มละลายเนี่ยมาชำระภาษีที่ดินแทน ข้อ 14.8 กรณีท้องถิ่นส่งข้อมูล รายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้างตามแบบพดส3และพดส4แล้ว แต่ผู้เสียภาษีไม่ได้รับ ท้องถิ่นยังสามารถแจ้งการประเมินภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างตามแบบพดส6 7 8 ได้ เนื่องจากเป็นขั้นตอนตามกฎหมายที่แยกจากกัน 14.9 กรณีท้องถิ่นส่งหนังสือแจ้งประเมินภาษีให้แก่ผู้เสียภาษีในเดือนกุมภาพันธ์ หรือกำหนดเวลาที่ขยายออกไป โดยอาศัยอำนาจตามมาตรา 14 แม้หนังสือแจ้งการประเมินเนี่ยส่งถึงผู้เสียภาษีหลังจากกำหนดเวลาดังกล่าว ก็ถือว่าการส่งหนังสือแจ้งประเมินนั้นชอบด้วยกฎหมายนะครับ นี่เป็นขั้นตอนที่ 14 ในการแจ้งการประเมินภาษีนั่นเองนะครับ ต่อมาในขั้นตอนที่ 15 ขั้นตอนที่ 15เนี่ยเป็นเรื่องของการชำระภาษีนะครับ แนวทางเนี่ย 15.1 ผู้เสียภาษีมีหน้าที่ชำระภาษีภายในเดือนเมษายน โดยมาชำระด้วยตนเองณสำนักงานท้องถิ่น หรืออาจชำระทางไปรษณีย์ลงทะเบียนตอบรับ โดยส่งธนาณัติตั๋วแลกเงินไปรษณีย์เช็คธนาคารหรือเช็คที่ธนาคารรับรองสั่งจ่ายให้แก่ท้องถิ่น ที่ที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างนั้นตั้งอยู่ และให้ถือว่าวันที่หน่วยงานให้บริการไปรษณีย์ประทับตราลงทะเบียนเป็นวันที่ชำระภาษี หรือโดยการชำระผ่านธนาคารหรือวิธีการอื่นและให้ถือว่าวันที่ธนาคารได้รับเงินค่าภาษีหรือวันที่มีการชำระเงินค่าภาษีเป็นวันที่ชำระภาษีนะครับ 15.2 ให้ท้องถิ่นเนี่ยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการชำระภาษีโดยสมัครขอใช้บริการรับชำระภาษีท้องถิ่นข้ามธนาคาร บนระบบบัญชีคอมพิวเตอร์ของท้องถิ่นที่สาขาของธนาคารกรุงไทย เพื่อเพิ่มช่องทางการชำระภาษีให้กับผู้ชำระภาษีไปชำระภาษีผ่านช่องทางต่างๆได้แก่การชำระเคาน์เตอร์ธนาคารทุกสาขาเป็นต้นนะครับ นี่คือในขั้นตอนที่15การชำระภาษีนะครับ ขั้นตอนที่16การผ่อนชำระภาษี แนวทางเนี่ย 16.1 ผู้มีหน้าที่เสียภาษีอาจขอผ่อนชำระภาษีเป็นงวดได้ โดยเงินภาษีขั้นต่ำที่จะมีสิทธิ์ผ่อนชำระ ต้องมีจำนวนตั้งแต่ 3,000 บาทขึ้นไป ผ่อนชำระได้3งวด งวดละเท่าๆกัน งวดที่1ในเดือนเมษายน งวดที่2ในเดือนพฤษภาคมและงวดที่3ภายในเดือนมิถุนายนหรือตามระยะเวลาที่มีการขยายเพิ่มเติม 16.2 หากผู้เสียภาษีไม่ชำระภาษีตามระยะเวลาที่กำหนดไว้ในการผ่อนชำระ ให้หมดสิทธิ์ที่จะผ่อนชำระและต้องเสียเงินเพิ่มอีก1% ต่อเดือนของจำนวนภาษีที่ค้างชำระ เศษของเดือนให้นับเป็น1เดือนนะครับนี่คือในขั้นตอนที่16ในเรื่องของการผ่อนชำระภาษี ต่อมาขั้นตอนที่17ใบเสร็จรับเงิน แนวทางนะครับ 17.1 รูปแบบใบเสร็จรับเงินเนี่ยให้ใช้ตามแบบแนบท้ายประกาศกระทรวงมหาดไทยว่าด้วย การดำเนินการตามพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพ.ศ. 2562 ทั้งนี้เนี่ยท้องถิ่นสามารถพิมพ์ใบเสร็จรับเงินพ.ศ. 11 ได้ทางระบบออนไลน์นะครับทางระบบ ERAS นะครับ หรือ ELAS เนี่ยนะครับหรือออกใบเสร็จด้วยระบบมือตามแบบที่กำหนดดังกล่าวโดยสามารถสั่งพิมพ์แบบพิมพ์ สั่งทำแบบพิมพ์ใบเสร็จรับเงินได้จากโรงพิมพ์อาสารักษาดินแดนหรือโรงพิมพ์ในท้องถิ่นตามความเหมาะสมก็ได้นะครับ 17.2 เนี่ยใบเสร็จรับเงินที่ใช้สำหรับรับเงินในปีงบประมาณใดให้ใช้รับเงินภายในปีงบประมาณนั้นเท่านั้น เมื่อขึ้นปีงบประมาณใหม่ให้ใช้ใบเสร็จรับเงินเล่มใหม่ ใบเสร็จรับเงินฉบับใดที่ยังไม่ได้ให้ใช้เนี่ยที่ยังไม่ใช้ก็ให้คงติดไว้กับเล่มและให้ปรุเจาะรูหรือประทับตราเลิกใช้เพื่อมิให้นำมาใช้รับเงินต่อไปนะครับ ต่อมาในขั้นตอนที่ 18 การประเมินภาษีผิดพลาดหรือไม่ครบถ้วน ขั้นตอนการดำเนินการ 18.1 ท้องถิ่นมีอำนาจนะครับมีอำนาจที่จะทบทวนการประเมินภาษีให้ถูกต้องตามที่ผู้เสียภาษีมีหน้าที่ต้องเสียได้ เฉพาะกรณีที่ท้องถิ่นมีการแจ้งการประเมินไปยังผู้เสียภาษีรายนั้นแล้ว โดยทบทวนประเมินได้ไม่เกิน 3 ปี นับแต่วันสุดท้ายของกำหนดระยะเวลาการชำระภาษี เนื่องจากกฎหมายไม่ได้กำหนดให้อำนาจของท้องถิ่นประเมินภาษีย้อนหลังนะครับ แต่เป็นการทบทวนได้นะครับ 18.2 เนี่ยกรณีที่ต้องชำระภาษีเพิ่มเติม ให้ท้องถิ่นแจ้งการประเมินโดยส่งแบบประเมินภาษีให้แก่ผู้เสียภาษี เพื่อให้ผู้เสียภาษีชำระภาษีเพิ่มเติม โดยไม่ต้องเสียเบี้ยปรับหรือเงินเพิ่มภายใน 30 วัน นับแต่วันที่ได้รับแจ้งการประเมินนะครับ 18.3 กรณีที่มีการชำระภาษีไว้เกินจำนวนที่ต้องเสีย ให้ท้องถิ่นมีหนังสือแจ้งให้ผู้เสียภาษีทราบภายใน 15 วัน นับแต่วันที่ตรวจสอบพบว่ามีการประเมินภาษีผิดพลาด เพื่อให้มารับเงินที่ชำระเกินคืนภายใน 1 ปี นับแต่วันที่ได้รับหนังสือแจ้ง โดยไม่ต้องยื่นคำร้องขอรับเงินคืนตามแบบพดส9นะครับ นี่เป็นขั้นตอนที่ 18 การประเมินภาษีผิดพลาดหรือไม่ครบถ้วนนั่นเองนะครับ ในขั้นตอนที่ 19 การยื่นคำร้องขอรับเงินคืนกรณีที่ไม่มีหน้าที่ต้องเสียหรือเสียภาษีเกินกว่าจำนวนที่ต้องเสีย แนวทางเนี่ย 19.1 เมื่อท้องถิ่นได้รับคำร้องขอรับเงินคืนตามแบบพดส9ให้ผู้บริหารท้องถิ่นพิจารณาคำร้องให้เสร็จสิ้น และแจ้งผลการพิจารณาภายใน 90 วัน นับแต่วันที่ได้รับคำร้อง 19.2 กรณีที่ผู้บริหารท้องถิ่นเห็นว่าผู้ร้องเนี่ยมีสิทธิ์ได้รับเงินคืน ให้ผู้บริหารท้องถิ่นมีคำสั่งคืนเงิน และแจ้งให้ผู้ร้องทราบภายใน 15 วัน นับแต่วันที่ได้มีคำสั่ง และให้ท้องถิ่นดำเนินการเบิกจ่ายเงินตามระเบียบ ที่กระทรวงมหาดไทยกำหนด เพื่อคืนเงินให้ผู้ร้องโดยเร็วต่อไปนะครับ 19.3 กรณีที่ผู้บริหารเนี่ยเห็นว่าการประเมินภาษีผิดพลาดเกิดจากการประเมินของท้องถิ่น ให้ผู้บริหารสั่งให้ดอกเบี้ยแก่ผู้ที่ได้รับคืนเงินในอัตรา1%ต่อเดือน หรือเศษของเดือนของเงินที่ได้รับคืนโดยไม่คิดทบต้น นับแต่วันที่ยื่นคำร้องขอรับเงินคืนหรือจนถึงวันที่คืนเงินแต่ต้องไม่เกินจำนวนเงินที่ได้รับคืน 19.4 ถ้าผู้ยื่นคำร้องไม่มารับเงินคืนภายใน1ปีนับแต่วันที่ได้รับแจ้ง ให้เงินนั้นตกเป็นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับนี่เป็นในเรื่องของขั้นตอนที่19นะครับการยื่นคำร้องขอรับเงินคืนกรณีไม่มีหน้าที่ต้องเสียภาษีหรือเสียภาษีเกินกว่าจำนวนที่ต้องเสียนั่นเองนะครับ ขั้นตอนที่20การคัดค้านและอุทธรณ์การประเมินภาษี 20.1 ผู้เสียภาษีที่รับแจ้งการประเมินภาษีตามมาตรา 44 53 หรือการเรียกเก็บภาษีตามมาตรา 61 มีสิทธิ์ยื่นคำร้องคัดค้านตามแบบพรส 10 ต่อผู้บริหารท้องถิ่นภายใน 30 วัน นับแต่วันที่ได้รับแจ้งการประเมินหรือการเรียกเก็บภาษี และผู้บริหารท้องถิ่นต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน 60 วัน โดยผู้บริหารต้องแจ้งคำสั่งพร้อมทั้งเหตุผลเป็นหนังสือไปยังผู้เสียภาษีโดยไม่ชักช้า หากผู้บริหารท้องถิ่นพิจารณาคำร้องของผู้เสียภาษีไม่แล้วเสร็จใน 60 วันให้ถือว่าผู้บริหารท้องถิ่นเห็นชอบกับคำร้องของผู้เสียภาษีนะครับ วงเล็บ1เนี่ย กรณีผู้บริหาร พิจารณาแล้ว เห็นชอบกับคำร้องของผู้เสียภาษีให้แจ้งจำนวนภาษีที่จะต้องเสียไปยังผู้เสียภาษี และให้ผู้เสียภาษีเนี่ยมารับเงินคืนภายใน14วันนับแต่วันที่ได้รับแจ้งหนังสือแจ้งนะครับโดยไม่ต้องยื่นคำร้องขอรับเงินคืนตามแบบพรส 9พร้อมทั้งให้พนักงานประเมินเนี่ยแก้ไขจำนวนเงินในทะเบียนคุมผู้เสียภาษี พร้อมทั้งลงลายมือชื่อพนักงานประเมินกำกับ ตรงบริเวณที่แก้ไข และดำเนินการถอนเงินคืนรายรับตามระเบียบ ทั้งนี้กรณีท้องถิ่นมีเหตุจำเป็นทำให้ไม่สามารถเบิกเงินคืนให้แก่ผู้เสียภาษีได้ภายใน15วัน ให้ท้องถิ่นชี้แจงเหตุผลความจำเป็นและกำหนดวันมารับเงินคืนครั้งใหม่ให้ผู้เสียภาษีทราบโดยเร็วต่อไปนะครับ วงเล็บ2กรณีผู้บริหารท้องถิ่นพิจารณาไม่เห็นชอบกับคำร้องของผู้เสียภาษีรวมถึงกรณีไม่เห็นชอบบางส่วน นะครับก็ดำเนินการดังนี้นะครับ 2.1 ถ้าจำนวนภาษีลดลงให้ดำเนินการตามข้อ 20.1 วงเล็บ 1 วงเล็บ 2.2 ถ้าจำนวนภาษีเพิ่มขึ้นให้พนักงานประเมินพิจารณาทบทวนประเมินภาษีเพื่อประเมินภาษีเพิ่มเติมตามมาตรา 53 โดยผู้เสียภาษีที่ได้รับแจ้งการประเมินเพิ่มเติมมีสิทธิ์คัดค้านการประเมินเพิ่มเติมดังกล่าวได้นะครับ 20.2 กรณีผู้บริหารพิจารณาไม่เห็นชอบกับคำร้องของผู้เสียภาษี ให้ผู้เสียภาษีนั้นมีสิทธิอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์การประเมินภาษี โดยยื่นอุทธรณ์ต่อผู้บริหารท้องถิ่นภายใน 30 วัน นับแต่วันที่ได้รับหนังสือแจ้ง และให้ผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยส่งคำอุทธรณ์ไปยังคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์การประเมินภาษีภายใน 15 วัน นับแต่วันที่ได้รับคำอุทธรณ์ 20/20.3 ผู้เสียภาษีมีสิทธิอุทธรณ์คำวินิจฉัยของคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์การประเมินภาษี โดยฟ้องเป็นคดีต่อศาลภายใน 30 วัน นับแต่วันที่ได้รับแจ้งคำวินิจฉัยอุทธรณ์นะครับ นี่คือในขั้นตอนที่ 20 การคัดค้านและการอุทธรณ์การประเมินภาษีนั่นเองนะครับสำหรับขั้นตอนการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างประจำปี 2565 นะครับ ก็ยังมีอีกหลายขั้นตอน เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ